จะได้เป็น แนวทางไว้แต่ง
เกิดแรกๆขีดกิ่งไหนมันแข่งกันจัดการออกก่อนเลย
อืม อ๋อ ไม่ให้มันขึ้นไปเลยครับ
ใช่ ก็เลือก ถ้าเกิดมันซ้อนกันเราก็เลือก ไว้สักกิ่ง
อืม
มันใหญ่มันเอ็น ถ้าเกิดอนาคตสูงไปอีกแล้วก็ขีบยอดลง
อืม
นี่มันไอ้นี่ อันนี้มันซ้อนกันด้วย ถ้าเกิดมันซ้อนกันมันดูต่ำก็ ไม่ต้องคิดอะไรมาก
เออกิ่งต่ำด้วย
เออ มีซ้อนกันก็ออกได้เลยกิ่งนี้
ว่าจะเอามันออกเห็นป้ายแล้วไม่อยากเอาออกเลย โอ้
<laughs>
เห็นป้ายราคาผ่านลงแป้งมา
เท่าไหร่ 2บาท 90ไหม
ไม่รู้มันจะได้เท่าไหร่วัดแป้งก็ไม่รู้จะถึงไหม30 ฝันเลยแหละผมว่านี่
ไม่ถึงนะ ได้เท่าไหร่ชาวไร่ได้ถึง20ก็บุญหัวแล้ว
โอ้เห็นแล้วแบบ มันจะได้ไหม2 บาทผมอะ ขายจริงอะ
เขาได้เท่าไหร่บาท80มั้ง
โอ้ย ท้อเลย ก็รอดูว่าจะสิ้นเดือนนะครับนี่
อ๋อ
ไม่รู้มันจะดีดขึ้นมาบ้างไหม
ช่วงที่มันจะขึ้นหน้าฝน
มันก็ถอนไม่ได้เนาะ
<laughs>
ประเด็น
หน้าฝนมันจะขึ้น
ครับมันก็ถอนไม่ได้คนงานเขาก็ไม่เข้าอยู่แล้ว ฝนตกนี่เขาไม่เข้าเลย